chaiyaphum มีรถยนต์แล่นผ่าน จักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ chaiyaphum บ่ไกลบ่ไกล ถ้านั่งรถไฟก็ต้องไปต่อรถยนต์ เครื่องบินก็เคยบินมาวน บินมาวนนี่ตอนทำฝนเทียม
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดพระธาตุชัยภูมิกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคมนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ผมพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดพระธาตุชัยภูมิกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้วันดีครับวันปีใหม่ครับ ก็ มาขอพรเจ้าพ่อพญาแลแล้วก็มาทำบุญกันที่วัดพระธาตุชัยภูมิของเรานี่เองนะครับ บรรยากาศสวยงามมาก หนาวมากๆนี่ ทำบุญกันแบบมาตรการโควิดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันบรรยากาศข้างในหนาว
chaiyaphum มีรถยนต์แล่นผ่าน จักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ chaiyaphum บ่ไกลบ่ไกล ถ้านั่งรถไฟก็ต้องไปต่อรถยนต์ เครื่องบินก็เคยบินมาวน บินมาวนนี่ตอนทำฝนเทียม บินมาวนนี่ตอนทำฝนเทียมไป นำบ่อไปนำบ่อสิไปนำพี่บ่อไหวเจ้าพ่อและยางเลียบลอกคลอง สากลงหนองเหยียบหางปลาข้าวสาวขอหยาสิกำขากะตา
ถอดรองเท้าด้วยดิ
ไปไว้น้ำกัน
เดี๋ยวมันตั้งเขา วางของเขาไว้ดิ เราก็ต้องเอาไว้ตรงนี้ <laughs> เอาตรงนี้แล้วกันเด้อเพิ่งซื้อมาใหม่
ได้โปรยดอกไม้ก่อน
chaiyaphum บ้านเฮาครับ สวยงาม มีเสียงพิณเสียงแคนด้วย
ทุกท่านที่มีเครื่องสมมานะครับ อธิษฐานแล้วก็ถวายด้านบนเลยนะครับ ถวายเครื่องสมมาพวงมาลัยและดาบด้านบนเลยนะครับ
เป็นพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ในวันปีใหม่ของเรานะครับ เป็นพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลคนก็เยอะมาก
ระหว่างนี้พ่อพาม ก็สิได้สู่ขวัญให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เป็นการสู่ขวัญอวยพรปีใหม่ ให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อให้ได้รับโชครับชัยเอิ้นเอาขวัญพ่อแม่พี่น้องมาในตลอดปีใหม่
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวจะไปสักการะเจ้าพ่อพญาแลครับวันปีใหม่ของเราครับชาวชัยภูมิครับ
มาบัดนี้ มาเยอะ ขวัญเอ่ย
มาเยอะขวัญเอ้ย
ทั้งคนในและขวัญออกขวัญ ก็ขอให้ประสบพบแต่โชค ทุกข์อย่าได้หารท่านอย่ามาไกลคนเสนียดจันไรก็อย่ามาพา นอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นทำพิธีรวมพิธีมื้อนี้ขอให้มีแต่ความ
แล้วเดี๋ยวเรา เสร็จไหว้เจ้าพ่อพญาแลเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกัน
ร่ำรวย
นะครับเพื่อไปสักการะพระธาตุชัยภูมิกันนะครับด้านบนไปด้วยกัน
รวยรวยและก็รวยสุขสุขคนเด้ อ สาธุสัพพะพุทธานุภา
ผู้ใดเสี่ยวโซ่ก็ใส่มาเด้อ
สัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเต ยาเหอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโส
ศรัทธาบุญตอนนี้ถ้าใดจะทำบุญบูชาวัตถุมงคลไม่จนกว่าใคร นะอนุโมทนาญาติโยมตอนนี้นะ
ก็
อนุโมทนากับทางคณะญาติโยมศรัทธาสาธุชนในตอนนี้
เวียน รอบพระธาตุชัยภูมิ เวียนรอบพระธาตุชัยภูมิ
นะท่านใดจะบูชาวัตถุมงคลนะเจริญพรจ้ะ
3 รอบครับ
chaiyaphum มีรถยนต์แล่นผ่านจักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ chaiyaphum บอกไกลบอกไกลถ้านั่งรถไฟก็ต้องไปต่อรถยนต์ เครื่องบินก็เคยบินมาวนบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมไป นำบ่อไปนำบ่อสิไปนำพี่บ่อไหวเจ้าพ่อและย่างเรียบ
เนี่ยนะ ไม่ฟ้อนเลยนะจะฟ้อนซะหน่อย น่า นี่แหละโยมสำคัญได้มาก็เรียกว่าผ่อนคลายนะบางทีบางอยู่กรุงเทพมันก็เครียดนะ ถือว่าเป็น องค์พ่อพญาแลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ จะบอกว่าใหญ่ที่สุดเพราะที่อื่นก็คงไม่ได้สร้างใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ใหญ่ที่สุดแล้ว นะ อนุโมทนาญาติโยม
อากาศเย็นๆนะครับ
โยมแม่นี่ลำแล้วหายป่วยหายไข้กันด้วย
ร้อนๆเลย เป็นข้าวเหนียว
สาธุ
ปิ้งข้าวจี้ข้าวจี้
เขาจีลงทานนะท่าน
อร่อยครับ
เมื่อยนั่นจะได้
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับกับครอบครัวพวกเรา
แต่ตอนนี้ก็ญาติโยมก็เดินทางกันเข้ามาเป็น
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
จำนวนมาก
สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย
ถือได้ว่า
ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง toptravel ไว้ด้วยนะครับ
โอ้อนุโมทนากับโยมแม่นะโอ้ฟ้อนน่าดูเลย
สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขในปี
ฟ้อนรำนะอนุโมทนา
นี้ตลอดทั้งปีบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยเดียว จะอนุโมทนาญาติโยม
chaiyaphumi มีรถยนต์แล่นผ่าน
เอาไป
จักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์
แผนของง่วน
chaiyaphum บ่ไกลบ่ไกลถ้านั่งรถไฟก็ต้องไปต่อรถยนต์ เครื่องบินก็เคยบินมาวนบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมไป นำบ่อไปนำบ่อไป